ผลการแข่งขันแบดมินตันสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศ จีนชนะเกาหลีใต้ สามต่อหนึ่ง คู่ จีนคว้าแชมป์แบดมินตันสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่ สิบสี่ และเป็นแชมป์สี่สมัยติดต่อกัน ส่วนรองแชมป์เกาหลีใต้ สรุปผลงานทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มมีดังนี้ ทีมชาติไทยชนะฮ่องกง ห้าต่อศูนย์ คู่ที่หนึ่ง ประเภทชายคู่ บาสเดชาพล โพลุนุเคราะห์ กับโอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล ชนะฮุงกุยชุนกับรอชุกฮิม สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบ คู่ที่สอง ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือหกของโลก ชนะโลซินหยางแฮปปี้มือห้าสิบของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบสอง คู่ที่สาม ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลูสวิทิสารมือสองของโลก ชนะอึ้งกระลองกุสมือสิบเก้าของโลก สองต่อหนึ่ง เกม สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด คู่ที่สี่ ประเภทหญิงคู่ เจนเชนิชาสุเจตประภารัตน์กับปอป้อซับสิริแต้รัตนชัย ชนะยุงหงาติงกับยุงภูลำคู่มือสิบสามของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบแปด คู่ที่ห้า ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลโพลนุเคราะห์ กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานคู่มือสิบเอ็ดของโลก ชนะตังซุนหวานกับซื่อหญิงสวดคู่มือห้าของโลก สองต่อหนึ่ง เกม สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบหก นัดที่สอง ทีมชาติไทยชนะแอลจีเรีย ห้าศูนย์ คู่ที่หนึ่ง ประเภทหญิงเดี่ยว เมสุภธิดาเกตทองมือเก้าของโลก ชนะฮาร่าบุกซานีมือสามร้อยห้าสิบสองของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด ห้า ยี่สิบเอ็ด หก คู่ที่สอง ประเภทชายเดี่ยว อิคคิวพนิชพลธีรรัตน์สกุล มือสี่สิบเก้าของโลก ชนะอาเรียลฮาเมก มือสองร้อยสี่สิบสองของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด คู่ที่สาม ประเภทหญิงคู่ เกลสิกากาลหะ กับจอมแจ่มพไทมาศเหมือนวง คู่มือสิบเจ็ดของโลก ชนะยัสมินาชิบากับลินดามาซี่ คู่มือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด หก คู่ที่สี่ ประเภทชายคู่ สกายกิตินพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลโพลนุเคราะห์ คู่มือยี่สิบสามของโลก ชนะโมฮัมเหม็ดเบลาบี้กับอาเดลฮาเมก คู่มือหนึ่งร้อยหกสิบหกของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คู่ที่ห้า ประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรุ่นธนภักดิ์อูบทอง กับเจนชินชาสุจประภารัตน์ คู่มือสิบหกของโลก ชนะโคซิล่ากับทานีน่าไวโอเลตมามารีคู่ห้าสิบสองของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม นัดที่สาม ทีมชาติไทยแพ้จีน หนึ่งต่อสี่ คู่ที่หนึ่ง ประเภทคู่ผสม โอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล กับจอมแจ่มพนมาศเหมือนวง คู่มือยี่สิบสองของโลก แพ้เฟิงเหยียนเจ้อกับเว่ยหยาซินคู่มือเก้าสิบห้าของโลก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คู่ที่สองประเภทชายเดี่ยว กันกันตพลหวังเจริญมือสิบเอ็ดของโลก แพ้หลี่เชื่อเฟิงมือห้าของโลก หนึ่งต่อสองเกม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด คู่ที่สามประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือสิบสามของโลกชนะหวังจื้อยี่มือสองของโลก สองต่อหนึ่งเกม ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด คู่ที่สี่ประเภทชายคู่ เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรนคู่มือหกสิบสามของโลก แพ้เหลียงมวยเกงกับหวังชางคู่มือสามของโลก สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด คู่ที่ห้าประเภทหญิงคู่ เฟรมสุพิศราเปียวสามพรานกับเจนชนิชาสุเจตปภารัตน์ แพ้หลิวเชียงชูกับฐานหนิงคู่มือหนึ่งของโลก สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แปด ยี่สิบเอ็ด รอบแปดทีม ทีมชาติไทยแพ้อินโดนีเซียหนึ่งต่อสาม คู่ที่หนึ่งประเภทคู่ผสม บัสเดชาพลโพลนุเคราะห์กับเฟรมสุพิศราเปียวสามพรานคู่มือสิบเอ็ดของโลก ชนะลีนอฟรีวันดี้กับกอเรียเอ็มเนียเวจาจ้าสองต่อศูนย์เกม ยี่สิบเอ็ด สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า คู่ที่สองประเภทหญิงเดี่ยวหมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือหกของโลก แพ้ภูตีกุสุมาวาดานีมือสิบเอ็ดของโลก สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด คู่ที่สามประเภทชายเดี่ยว วิวกุลูตวิทิตสารมือสองของโลก แพ้โจนาธานคริสตี้มือหกของโลก เก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบสอง คู่ที่สี่ประเภทหญิงคู่ เจนเชนชาสุเจตประภารัตน์กับปอป้อซับซิลิแต้รัตนชัย แพ้เลนเนเทียมายาซารีกับซิติฟาเดียซีวารามาดันติคู่มือยี่สิบหกของโลก สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ทำให้ทีมชาติไทยจบที่รอบแปดทีม สรุปอันดับการแข่งขัน เหรียญทอง จีน เหรียญเงิน เกาหลีใต้ เหรียญทองแดง อินโดนีเซียและญี่ปุ่น อันดับห้า ทีมชาติไทย อันดับหก มาเลเซีย อันดับเจ็ด เดนมาร์ก อันดับแปด ไต้หวัน อันดับเก้า แคนาดา อันดับสิบ ฮ่องกง อันดับสิบเอ็ด อินเดีย อันดับสิบสอง ฝรั่งเศส อันดับสิบสาม เช็ก อันดับสิบสี่ ออสเตรเลีย อันดับสิบห้า อังกฤษ และอันดับสิบหก แอลจีเรีย